สวัสดี ตอนเย็นๆนะครับวันนี้วันหวยออกวันที่ 17 ก็พามาดู ทุ่งนาทุ่งข้าวนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วผมมาถ่าย ของแปลงนี้แหละครับ ที่ว่า ใส่ฮอร์โมน แต่วันนี้ จะมา บอกว่าการใส่ปุ๋ยรอบสองนะครับวันนี้ใส่รอบสองแล้วก็ว่าเขาเรียกว่ารอบ ปุ๋ยแตกกออย่างนี้ ก็ได้พามาดูนะครับปุ๋ยแตกกอ เดี๋ยวสูตรอะไรเดี๋ยวดูข้าวก่อนนะครับ รูป ปุ๋ยก็จะอยู่ท้ายคลิปเหมือนเดิม มาดูการแตกกอแตกกอจริงๆไหมนะครับ นี่เลยครับนี่ ก็ข้าวอายุ2 เดือนนะครับเนี่ยแตกจริงๆครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7อย่างละ7อย่างละ5นะครับ ก็ สวยงามครับสวยงาม เนี่ยจะแตกกอดูลักษณะข้าวแตกกอจากต้นเดียวเมล็ดเดียวนะครับ นี่ครับ นี่ มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นี่อายุ2 เดือนนะครับ กว่าจะตั้งท้องก็น่าจะ20ขึ้นนะครับจำนวนต้น ต่อ กอนะครับน่าจะได้20ต้น20ขึ้นนะครับ นี่เป็นข้าวนาปังนะครับ สูตรปุ๋ยก็คือ28 12 6นะครับ เป็นปุ๋ยเขาเรียกว่าปุ๋ยแตก กอสูตรแตกกอเขาว่างั้น ซึ่งก็ มันเป็นปุ๋ยอะไรตาสิง นะครับตาสิงตราสิงซึ่งคนแถวนี้เขานิยมใช้กัน ถ้าถามว่าปุ๋ยสูตรอะไรก็บอกว่าปุ๋ยตาสิงไว้ก่อนเลย ถ้าสูตรอะไรก็ต้องไปหาเอาเองนะครับหมายถึงว่าผมเนี่ยต้องไปหาถ่ายไปหา มาให้ดูเพราะว่าคนแถวนี้ใส่เขาไม่ได้ ค่อยจะมีสูตรมีอะไรมากมาย เพียงแต่บอกว่าเป็นปุ๋ยตาสิง ตากบตาเขียดอย่างนี้ ใส่แล้วงามเขาก็ใส่กันเลยแต่ไม่ได้สนใจว่าจะเป็นสูตรไหน งามจริงครับเนี่ย เดี๋ยวนี้จะที28 12 6นะครับ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดอีกที่ว่า ทำ9 7 ไร่ได้9 ตัน เดี๋ยวจะมาถาม เจ้าของนาอีกทีนะครับ ซึ่งฮอร์โมนที่ฉีดไปคราวนั้นก็ แกบอกว่า ได้เมล็ดเยอะเมล็ดเต็มว่างั้น ก็ไม่ได้โฆษณานะครับ แต่ก็ซื้อตามนี้แหละ ไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายอะไร ของร้านไหนแต่แกก็ซื้อก็ตามตลาดนี่แหละตามร้านขายปุ๋ยขายยา ผมใช้ดี นะครับ สวยงามครับนี่แตกกอแล้วอายุ2 เดือนกว่า มองไปจะเป็นทิวเขียว อาจจะมีข้าวดงข้าวดีดบ้าง28 12 6ตราสิงห์ สูตรแตกกอ เราจะพามาดูแปลงนี้อันนี้แปลงนี้สวยครับ ตัดหญ้าไปแล้ว แต่แปลงนี้รู้สึกว่าจะหญ้าเยอะ เดี๋ยวมาดูแปลงสวยๆครับเนี่ย อัตราการหว่านอาจจะทีหน่อยครับการแตกกอก็ไม่เหมือน ที่เราหว่านห่างๆนะครับ ไอ้คลิปที่แล้วที่ พาดูอีกเจ้าหนึ่งต้นที่ว่าข้าวกำลัง ออกรวงนั่นแตกกอดีครับกอใหญ่อันนั้นหว่านห่าง จริงๆไม่รู้ข้าวมันเป็นอะไรตรงนั้นน่าจะโดนนกกินหรืออะไรสักอย่าง มันเลยห่างไม่แตกกอใหญ่ แต่ว่า แกบอกว่าเขาชอบใส่ ข้าวถี่ๆมันจะได้ยืดว่างั้น นี่ก็ข้าวไม่กระทบหนาวครับช่วงนี้ก็ฝนตก ช่วงนี้ช่วง อาทิตย์นี้ แล้วก็อีกวันที่19 20 21น่าจะมาหนัก รอดูครับ ก็ได้ฝนได้ ไนโตรเจนจากน้ำฝน มาทำให้ข้าวเขียวยิ่งขึ้นแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดฮอร์โมน เดี๋ยวบอกว่าเคยได้7 ไร่นี่9 ตัน คือประมาณว่า รถเกี่ยวเนี่ยเราต้องทึ่งนะครับเพราะว่ารถเกี่ยวเนี่ยเคยไปเกี่ยวในภาคกลางนะครับ แล้วรถเกี่ยวมาเกี่ยวตรงนี้วิ่งกลับไปกลับ2 รอบเต็ม ประมาณนั้นแหละ เราจะมาถามเรื่องนี้อีกทีว่าจะมีเคล็ดลับอะไร ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วจะ พา ไปชมทุ่งนาทุ่งข้าวสวยๆแปลงไหนใส่สูตรไหนอะไรยังไงได้ข้าว จำนวนเยอะเท่าไร เทคนิคยังไงครับขอบคุณครับ